EP เนี้ยมาล่อเหยื่อ EP หน้าเอาให้เละเลยโอ้ไม่คุยเลยอ่ะคนนั้นไม่คุยเลยอ่ะ
พูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่เก่งกินเดียวอันนี้อร่อยอันนี้อะไร
อื้อหือ พี่นายเขาหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยอันนู้นยังไม่หมด
ได้กินเนื้อย่างต่อ จบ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 
อยากกินเนื้อย่าง
ไม่เขากินสองคนไง แต่ผมเขาอย่างนี้เขาโกงไหม
ไม่โกง
เอาอย่างนี้
กูกินเหมือนกันสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมโค้ชนายเพิ่งกินดิ
เอายางเหรอหิวไง
วันนี้ครับผมจะมาท้าพี่ยงแข่งแล้วพี่ยงแนะนำลูกทีมหน่อยมีใครบ้าง
เอโกะ
อันนี้เก่งป่ะกินเก่งป่ะ
แล้วก็ เก่ง
แค่ไหน
เก่งกว่าคุณอ่ะ
เอาก็ไม่รู้ก็คุณก็แพ้ผมคุณไม่เอาเอ
อันนี้จริง
อะไรนะ
โกะมาแพ้ผมคือเขา
แต่ว่าวันนี้มันเป็นอาหารพื้นบ้านเขาเลยนะ
พื้นบ้านเขาอยู่คนไหนญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่น
สวัสดีญี่ปุ่นหน่อยภาษาญี่ปุ่น
こんにちは。どうぞよろしくお願いします。
อะไรคุณพูด
ไอชิเจวาชิดาชิยะนี่
ภาษาเทพ V2
ชิดาชิยะนี่เหมือนเป๊ะ
อ๋อเหมือนเป๊ะเลย
แปลว่าสวัสดีเอโกะเป็นคนญี่ปุ่นนะ
โอเค
แปลได้ด้วย
กูไม่เห็นมีคำว่าญี่ปุ่นสักคำเลยไม่เห็นว่ามีคำว่าเอโกะสักคำด้วย
ตะกี้แปลว่าอะไรครับ
บอกสวัสดีค่ะยินดีรู้จักค่ะ
อ๋อแค่นี้โอเคภาษาบ้านเรา
อ๋อ ฮะ
สวัสดีโชว์หน่อย
สวัสดีครับเออคนไทยไง
กูนึกมึงจะเล่นภาษาสเปน
วันนี้เราอยู่ในร้านที่ดีเก้าอี้ดีมึงไม่ล้มแน่นอน
อ่า อ่า อ๋อ ได้ดูคลิปด้วยเหรอ
ดูมึงไม่ล้มแน่นอน
นี่การระวัง นี่การระวัง นี่การระวัง
อันนี้คือ
อันนั้นมันเอาซีนไงเดี๋ยวมันไม่มีอะไรไงใช่เอาเราไปกินข้าวแค่กะเพรา20อ่ะคือคนก็ไม่รู้ไงว่าความอร่อยมันขนาดไหน
เอาเหรออ๋อ
อร่อยเก้าอี้ล้ม
มันก็เลยต้องหาซีนไงเออ
เขาพาไปกินแต่พวกแบบว่าของแบบพื้นบ้าน
ก็20 บาทอ่ะ
มีคนแซวเฮ้ยคุณมีตังค์มั้ยเนี่ยคุณไปกิน
ไม่มีตังค์นี่มีตังค์แต่ว่ากินแพงก็ขอเขา
คุณมีตังค์มั้ยเนี่ย
ใครจะไปลงทุนเยอะล่ะ
เออ เอาพูดกันตรงๆเลย
ไม่แต่ว่าพูดตรงๆอ่ะเราไม่ได้ขนาดนั้นเนาะอย่าพี่ยงแนะนำร้านนี้หน่อยมันเป็น
เออ
อันนี้ Independent by Kaizen ก็จะมีสาขาหลายที่เลยแต่ว่าที่มาประจำก็จะเป็นตรงสะพานควายอาควาก็เวลาจอดรถก็จอดรถบิ๊กซีแล้วก็เดินมา
ยังไง ได้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแต่กติกาคือภายใน40นาทีใครกินคำเยอะที่สุดชนะ
ไหนนาฬิกา
ไอ้นี่จับเองจับเอง
โอ้แม่งโกงแม่งเปรียบ
ไม่โกงไม่โกงไม่มีโกงเดี๋ยวตากล้องจับได้ไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อเหรอ
ก็คือบนโต๊ะเนี่ยทีมละ120แล้วแต่ว่าสามารถสั่งเพิ่มได้เพราะกลัวทีมคุณกินไม่หมดแต่สั่งเพิ่มได้เพราะร้านเขาทำเร็วทำแป๊บเดียว
สั่งเพิ่มได้ โอเค
โอเคมาแต่ก่อน
เราก็สั่งเผื่อเหลือกลับบ้านเลยทีเดียว
สั่ง
สั่งเผื่อทีเดียวเลยแล้วก็เหลือก็เอากลับบ้าน
เอาเหลือกระบาดได้นะ
ได้
ได้
สั่งมาทีเดียว
อ่า
เฮียกินโอเคเดี๋ยวสั่งแยกได้ไม่มีปัญหา
อ๋อสั่งแยกได้
มาแต่เดี๋ยวเราจับเวลาเลย
พี่ยงอย่าโกงนะเออพี่ยงอย่าโกงนะ
อย่าโกงนะพี่ยงกินทีละคำเขาไม่กินทีสองคำนะ
ใช่
กินสองคำนับคำหนึ่งนะเขากินทีคำทีละคำ
ต้องเคี้ยว
ทำไมมันต้องมีกติกาอะไรที่แบบว่ามัน
เคี้ยวให้หมดปากด้วยนะ
ยุ่งยาก
มาเดี๋ยวเราเริ่มนี่ครับจับเวลานะเดี๋ยวรอดูนะ1นี่เดี๋ยว9 8 นับ
โอ้นับถอยหลังสนาน
นับถอยหลังไง
นับถอยหลัง
โอเค
เดี๋ยวไม่มีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งด้วย
เดี๋ยวผมดูฟอร์มคุณก่อนนะ
อ๋อ
แอบเริ่มแล้ว 40โอเค
มา
อ่าเริ่มเลยเริ่มเริ่มเริ่ม
เรากินนี้ก่อนอันหนึ่งคำมาก
คุณอยากได้แบบว่ากินคุยไปพูดไปหรือว่าคุณได้กินเลย
ไปอยากกินเลยเยอะ
คุยไงค่อยๆคุยค่อยๆคุย
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรพี่ยง
นั่นเหรอ เป็นกาวะปลาตาเดียว
แล้วเนี่ยครับอันนี้คืออะไรครับ
ปลาอะไร
ปลาไหล
ปลาไหลนี่
พวกคุณมองหน้าด้วยไม่มีมารยาทคุณมองหน้าผมด้วย
น้อย
เฮ้ยแต่นี้อร่อย อันนี้พุงปลาหรืออะไร
เป็นที่ปลาตาเดียว
ปลาอะไร
ปลาตาเดียว
มันคือส่วนประกอบอะไรเนื้อมันเนื้ออ่อนท้อง
ท้อง
โอ้ไม่คุยเลยอ่ะคนนึงไม่คุยเลยอ่ะ
คุณไม่ค่อยเก่ง
คุณไม่เก่งกินหรออันนี้อร่อยอันนี้อะไร
แซลมอนแซลมอน
แซลมอนฟัวกรา
แซลมอนโอ้โหอร่อยอันเนี้ยกลับบ้านหน่อยนะ10 คำ
เอาเกือบมาเลย มากินไม่หมด
หมดดิ
เอากลับบ้าน
คุณเกมตัวแพ้ผมได้ถ้าเกิดแพ้นี่เลิกแข่งยังอันนี้ไม่มีต่อด้วย2-2อ่ะถ้าเกิดผมแพ้คุณวันนี้คุณอยากกินอะไร
เลี้ยงผมเหรอ
20 บาทป่ะแกข้าว20 บาทพอแล้วบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย55 บาทเงี้ย
อ๋อไปยัง
มึงจุ่มเร็วว่ะกินเร็วเกิน
นี่ก็เร็วอยู่นะ
2 นาทีหมดเป็นจาน
พี่เขาไม่คุยเลยอ่ะ
มึงอะไม่คุยตะ
นี่จะอร่อยนะแต่ผมชอบแซลมอนนะ
เขาบอกให้ตะช่วงนี้ต้องลดน้ำหนักนะตะ
กินก่อน
ใช่ไหม
ลดแล้วเมื่อวานตาลดอยู่ตอนเย็น
บอกรสชาติด้วยเป็นยังไง
อืมใช่อร่อยไหม
รสชาติมันกรึบกรับกรึบกรับ
แปลกในปากเลย
แต่งในปากเลยอ่ะ
อืม
ผู้หญิงชอบอันเนี้ย
ชอบไหมบอก อ๋อ
ปูปั๊บปูปั๊บเลยมันอร่อยนะอันนี้ไข่อะไร
ไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอนอ่ะ
มันเป็นไข่ปลาตัวผู้ด้วย
อ่า
บ้าจริงเหรอ
อืม
ตัวเมียปลาฝากตัวผู้ไข่อย่างเงี้ย
อืมคุณศึกษาเรื่องปลาแซลมอน
แต่ปลาแซลมอนอ่ะมันว่ายไปดวนน้ำเป็นน้ำ
อืม อ่าใช่มีความรู้
แต่ตัวเมียว่ายไม่ได้มันต้องฝากตัวผู้ไปใช่ไหมตัวเมียลอยอยู่ข้างล่างแล้วพอไข่เสร็จตาย
อืม อ่ะเชิญ
ผมก็พูดอยู่ตลอดนี่ไงชนชนชนแน่
เนาะ
เฮ้ยกูรู้แล้วถ้าเกิดดีพีนี้แพ้มีร้านหนึ่งติดต่อมากะเพราเผ็ดที่สุดในโลก
อืม
แพ้กูแน่บายเปล่าจานละ2 โล
เอาล่าสุดที่เราไปกินไหมล่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกแม่แพ้
เออเออเอาล่าสุดที่เราไปกินไหมล่ะ
กินกัน
อืมอ่ะ
5-6 จานใครกินหมดก่อนชนะ
อือหือ พี่นายเขาหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยอันนู้นยังไม่หมดนี่แต่ใหญ่นะคำใหญ่นะ
อันเนี้ย ให้2 นาที
คำใหญ่นะ
ให้2 นาที
คุณมาขิงนี่แล้วเขาเป็นนักกินไหม
อืม
เป็นนักกินอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ยัง
เป็น
แล้วแข่งไหมหรือว่าไม่
แข่งกินอยู่ใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้แข่งกินแล้วแต่ว่าก็ยังกินได้เยอะอยู่อ่า
เขาไม่ได้เป็นสายแข่งกิน
อ๋อไม่ได้เป็นสายแข่งกินแค่เป็นคนชอบกิน
อืม
อ่า
ชอบนักกินประเทศไทยคนไหนมากที่สุด
พี่นัท
นัท
อืมนัทเลียสฟู้ด
อืม
ตอนนี้เป็นดราม่าอยู่เนี่ย
เป็นนาบ้าอยู่เขาดราม่าเรื่องไหนนะผมดูผ่านๆต่อยได้นะไอดอลลีกได้นะไอดอลไฟต่อยได้นะติดต่อมาทั้งคู่เลยฝึกแห่งนักกิน
จริงเหรอเดี๋ยว
อืม
แนทกับใครนะ
เราต่อยไปกินไปได้ไหม
อีเตอร์ไทย
ไม่ได้ ดีเจไทย
คุณว่าใครเก่งกว่ากัน
ผมว่าแนทนะกินเยอะกว่า
แบบว่าจริงอ่ะเขาเก่งทั้งคู่เลย
ก็เก่งกันทั้งคู่แต่ว่า
ครับ FC เข้าไปปั่น
ส่วนแนทได้รางวัลเยอะกว่าไงก็คิดเก่งถูกไหมล่ะอ่ะอย่างเป็นนักมวยอ่ะคนเก่งอ่ะค่าตัวกับแชมป์เกิดเป็นแชมป์เยอะกว่าก็เก่งกว่าถูกไหมล่ะแล้วคุณเป็นแชมป์อะไรไหมเนี่ย
อืม อ๋อ หึ
คุณเป็นแชมป์อะไรบ้าง
ที่ห้า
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 ของประเทศ
แข่งกี่คน
อะไรครับหก
หกคน
อ๋อ อีกคนหนึ่งใครพี่วิทย์เหรอ ที่จริงจะเอาพี่วิทย์มาไงกลัวแพ้
มันไม่รู้อีกรู้อีก
อันนั้นมาจริงไหมคุณเอาพี่วิทย์มามีสิทธิ์แพ้ผมนะ
อืมพี่วิทย์เขาไม่ไหวแล้ว
นั่นเลย
พี่วิทย์ตาย ออกกำลังกายแล้วยกเวทแล้วน้องคุยก่อน
โอ้มัน
อืม
วันนี้ไม่กล้าพูดเลยเพิ่งจะหมดจานเดียว
ผมยังไม่เปิดก๊อกเลยนะ
พี่ยงกินสองคนไง
สงสารตะ
พี่ยงกินสองคนอ่ะผมกินคนเดียวอ่ะ
เข้าใจตะเข้าใจ
ไม่ผมก็กิน
เข้าใจไหมเนี่ยผมกินคนเดียวเนี่ยแซลมอนเนี่ย
มึงเลยเข้าใจมึงเลย
มึงก็กินอย่างอื่นด้วยดิ
เห็นไหมดูเด็
ไม่แต่ตรงนี้ผมกินเยอะไม่ค่อยได้
มา
ดูแลร่างกาย
ดูร่างกาย
กินแต่สลัด
มีรายการต่อยไหม
อย่างปีนี้พอหยุดกินก่อนเบรกก่อนให้เขาแข่งกันสองคน
ยัง
มายังถึง10 นาทีเลยพี่ยงแม่งจะไปรอบไปร้อยคำเนาะ
อืม
กินเร็วสุดของพี่กี่คำ50 นาทีเนี่ยถ้าเกิด50 คำกี่นาที
ไม่รู้ว่ะ
อืม
แต่ไอโกะเคยนะ7 นาทีที่เราเคยทำน่าจะ100 กว่ามั้งจำไม่ได้
ไม่
เก่งตูที่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่เก่ง
เฮ้ยไอโกะ
เอาว่ะเอาว่ะก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขาเนอะ
อะไรนะ
เฮ้ย EP หน้าเนี่ยก็
อะไรนะ
ไปสิ่งที่เราถนัดกะเพรา
ไม่ใส่พริกได้ปะ
ต้องใส่พีชมันเป็นสูตรของทางร้าน
ไม่ใส่พริกใส่พริกเม็ดเดียวได้ไหม
ใช่ไหม
มันเป็นสูตรของทางร้าน
เออ
ไม่กินเผ็ดเหมือนกัน
งั้นเรา
เหรอ
ได้วิธีชนะละ
EP เนี้ยมาล่อเหยื่อ EP หน้าเอาให้เละเลย EP
พี่ยงก็ไม่กินเผ็ด
กินได้ไงโอ้โหวันนั้นกินพริกเม็ดเดียวหัวแดงโล่เลย
เออ วันนั้นกินเออ
อาตาอิ่มอ่ะ
ไม่น่าถามก็กินอยู่คนเดียว
ไม่น่าถามเนอะอันนี้น่าจะกี่ชิ้นพี่ยงแซลมอนอ่ะ
แซลมอนอย่างละ30หมดเลย
ไม่หรอกถ้ามันช่วยกันกินสองคนอะมันก็ชนะ
กูกินอยู่ตาด กูกินแต่เนี้ย
คุณตัดพ้อลูกพี่คุณนะ
อร่อย ไม่แต่ว่าปกติอันนี้กูไม่ใช่คนญี่ปุ่นไงกินได้
อืม
จะเป็นข้าวเหนียวนะสู้กูไม่ได้หรอกเนี่ยเอาเก่งบอกก่อนข้าวเหนียวส้มตำอ่ะไก่ย่างอ่ะ
อืม แข่งกินส้มตำไหม
แต่อันนี้มันมาเหมือนเรามาบุกถิ่นเขาไง
อืม
ส้มตำไม่พริกไก่ย่างได้
เขา น่าเห็นไหมถ้าเกิดเสร็จนั้นก็เสร็จเราบอกไว้ก่อนเออแต่อันนี้ก็เสร็จเขาข้าวมันเคี้ยวลง
มาเคีย
ข้าวมันอร่อยนะกินเรื่อยๆเอาหมดแล้วอ่ะ
โอ้เขาสองคำหมดแล้วอะ
เป็นไรสั่งเพิ่มมาเลย
13 นาที
พอแล้วไม่ต้องให้เขาสั่งด้วยเขาช่วยเรากินดีกว่า
หยุด
หยุดทำไมกินต่อให้หมด
อยู่ก่อน
มันต้องรู้
ตอนเราให้หมดนี้ไปเขายังไม่สั่งเพิ่มเสมออยู่ตอนเนี้ย
ไม่ที่ไม่สั่งรอเนื้อย่างเก็บท้องไปกินเนื้อย่าง
มีอะไรย่างเนาะ
เนื้อย่างร้านเขาอร่อยมาก
แต่ตามหมดเสร็จแล้ว
กระเพาะมันใหญ่
ไม่เราแพ้เราก็พอไงผมจะได้กินเนื้อย่างต่อ
ไม่แต่นี้
<laughs> เราแพ้เราพอไงเออ
อันนี้เป็นกติกาก็ได้หมดก่อนชนะ
อ่ะก็ถูกไง
ก็ถูกแล้วไง
ก็หมดก่อนเนี่ยคุณหมดก่อนตอนแรกว่าได้คำเยอะไงตอนนี้หมดก่อนดีกว่า
อ๋อ มันชนะแล้วจบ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 
กี่นาทีแล้ว
อยากกินเนื้อย่าง
แต่ร้านนี้มีเนื้อย่างไง
เออ
ใช่เนื้อย่างมันดี
ไอ้ตามอยากกินเนื้อ
ใช่
ไง
ย่างไง
โอ้โหเนื้อย่างเขาดูน่ากินมาก
ใช่น่ากิน
EP นี้
แต่ว่าอาหารญี่ปุ่นเขาก็อร่อย
EP นี้ยอมให้ผมแพ้ EP นี้ผมแพ้ให้ก่อนเลยก่อน EP นี้แพ้เลย
เออดีกันดีกันดีกัน
ซูชิแพ้
จริงๆคนน่าทำได้ที่มันไม่กินมันจะเอากลับบ้าน
อ๋อ
ไม่สั่งแยกสั่งต่างหาก EP นี้พี่ยงกินเอาเต็มที่ประมาณถ้าเกิดกินจริงๆ120 กรัม2 คนกี่นาที
เอาจริงๆคนเดียวก็กินได้ถ้ามีเวลาคนเดียวก็กินได้
ไปขิงกูอีกแล้ว
เอาจริงๆ
เอางี้
ถ้า40 นาทีอ่ะ120 คำอ่ะคนหมด
อ๋อหมด ถ้าเกิด2 คนถึง10 นาทีไหมไม่ถึงกินไม่ถึงประมาณ 10 นิดๆก็ถือว่าพี่ยงเป็นการชนะผม
จะประมาณ 13
EP แรกตบมือหน่อยตบมือ ตรงมา
EP แรกจริงเหรอเฮีย
EP แรกจริงๆจริงๆ EP แรกจริง
เอามัน EP อื่นโดนโกง
เป็นการชนะโหด
มันโกงไม่ได้ไง
ไม่ได้โกงมันคือแบบแฟร์ๆกันหมดเลยก็ EP หน้าเดี๋ยวหาวิธี
หาวิธีใหม่
ไม่ได้โกง ไม่ได้โกง ไม่ได้โกงแต่หาวิธีไง
อีกแล้ว หาของกินใหม่หรือเปล่า
แข่งกินนมหวานกับเอโกไหมแข่งกินนมหวานกับเอโกไหม
นุ่มอะไรนะ
นมหวานพวกเค้กกับแข่งกินเอโกไหม
โอ้ไม่เอาผมกินไอติมอย่างเดียวโอเคก็
ไม่อิ่ม
EP นี้เดี๋ยวเราไปดูเนื้อต่อแต่ EP นี้ซูชิสู้ไม่ได้ป่ะสู้ไม่ได้จริงของถนัดของเขาจริงซูชิน่ะก็ถือว่าน่ะดูเขายังไม่อิ่มเลย
อิ่มเลย
เขากินเขาก็อย่างนี้เขาเรียกโกงไหม
ไม่โกงเขากินได้
ไม่เขากินสองคนไง แต่ผมเขาอย่างนี้เขาโกงไหม
ไม่ใช่ทำอย่าง
ไม่โกงกูกินเหมือนกัน
นี้โดนเหน็บบ่อยแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรมันซ้อมผมกินได้น้อยจนนี้ผม
อ๋อซ้อมเหรอตาซ้อมกินอยู่
พอซ้อมกินอยู่แต่มันกินอาทิตย์ละครั้งฝึกมันอย่ามันฝึกลดน้ำหนักแล้วต้องสั่งเก้าอี้เขาโอเคก็
อ๋อ
EP นี้แข่งกินซูชิผมยอมแพ้ยกลงขาเลยยอมแพ้เขาเก่งเขาเก่งยอมรับเขาเก่ง
ใช่
ถ้าไม่โกงถ้าไม่โดนโกงอะผมไม่เคยแพ้โค้ชนายผมบอกตรงเลยถ้าไม่โด้นโกงอะผมไม่เคยแพ้โค้ชนายเลย
แพ คุณแพ้มาหลาย EP แล้ว EP หน้าเอาจริงอ่ะอันนี้ฐานหัดคุณ EP หน้าอย่าไปกินกะเพราเผ็ดที่สุด
คุณเลือก เห็นไหม
โอเคก็ มันโกงหน่อยก็แข่งกินเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะตา
ไม่พี่กินได้ใช่ไหม
กินได้กะเพราเผ็ดกินได้
แล้วตามกินได้เหรอ
กินได้
ตากินได้ครับตากินเผ็ดได้
กินเผ็ดได้เหรอ
เอาคู่นี้เลยโลครึ่ง
ปริมาณไม่ใช่ปัญหา
เอาปะ
โลครึ่งพวกผมกินแค่ไม่ถึง10 นาทีก็หมดแล้วนะ
เอาแต่มันเผ็ดไงก็แข่งกินนะแข่งกินได้แต่มันมีความเผ็ดเข้ามาไง
อ๋อโอเค
ก็เจอกัน EP หน้าแต่ EP นี้ยอมแพ้แล้วของท่านเขาจริงๆต้องยอมเขาต้องยอมรับไอเนี่ยเราอยู่ร้านอะไร
อินดิเพนเดนต์บายไคเซนครับผมสะพานควาย
อยู่สะพานควายมีกี่สาขา
กูละสาขาเลยมีเหม่งจ่ายมีรามคำแหงเปิดใหม่ อุบลก็มีนะอุบล
โอ้โหอุ้ย
อุบล
ลูกพี่ผมอยู่นะเชฟบุญธรรมอ่ะเชฟบุญธรรมอยู่นั้นใช่ผมเคยไปต่อยมวยอยู่ก็
อืม อ๋อเหรอ เออ
EP นี้ก็เดี๋ยวเราไปต่อที่เนื้อ
เอาเป็นบุฟเฟ่อันนี้เป็นบุฟเฟ่นะเป็นบุฟเฟ่
อ๋ออันนี้บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่
รวมเนื้อรวมอะไรด้วย
ใช่
ไอ้ตามเก็บเดี๋ยวกินบุฟเฟ่ต์ต่อ
อ๋อมีสองราคามันเป็นราคาหนึ่งแล้วก็มีทุกอย่างรวมอ๋อ
คือเซตที่เราสั่งอ่ะ1159
อ่ะ
1159กินแดกได้ทุกอย่าง
บวกบวกกินได้ทุกอย่างเลยมันจะได้นั่งได้ประมาณชั่วโมงครึ่งสั่งได้ชั่วโมงครึ่งเลย
แต่ก็ได้หมดเลยทั้งปิ้งย่างและ
ได้หมดเลยได้ปิ้งย่างชาบูด้วย
ซูชิอ่ะ
ได้ซูชิด้วย
แต่มีหลายราคาเริ่มต้นที่
589
589ก็มีอาหารโคตรเยอะเยอะแบบเยอะจัดแล้วก็มีราคาที่2คือ849แต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าคุยกับแฟนใหม่ๆก็มาโชว์ป๋าหน่อย
เยอะ
อ่ะ
ก็เอา 195เอา 1159
1159 59
ซูชิที่เราสั่งมานี่คืออยู่ตัวแพงหมดเลย
กินได้เยอะ เอาอยู่ในตัวแพงหมดเลยลองมานั้นดูก็สั่งเนื้อต่อกินเนื้อต่อ
อันอยู่ในตัวแพง
มันเป็นบุฟเฟ่ไงคุณต้องถ่ายเนื้อด้วยไง
ก็เอาก็ได้เอาเนื้อมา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 นิดนึง
อ่า
อันนี้จบอันนี้จบนะอันนี้จบนะ
อันนี้จบแล้วที่ยอมแพ้ยอมแพ้
อันนี้จบแล้วอันนี้จบแล้วอันนี้
อันนี้จบนะ
โอเคได้
จบแล้ว
โอเคครับทุกคนหลังจากกินซูชิเสร็จแล้วร้านเขาบอกว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์รวม
คุณไม่รู้อ่ะคุณไม่ถามอ่ะ
ก็แข่งซูชิก่อนมีเนื้อโคตรเยอะทุกคนดีจัด
เนื้อเยอะ
ยังกินได้ใช่ไหม
มีกั้งกินได้หมด
มันจะมีเป็นตัวชาบูด้วยนะ
เอามีชาบูด้วยเหรอ
มีชาบูด้วยแต่ว่าโต๊ะมันเต็ม
โอ้ทุกคนดีจัดเลยราคานี้นะครับ1195
1159ครับ
59 59
1159 11อันนี้อะไรวะ
อันนี้ลิ้นใช่ไหมลิ้นนะ
ลิ้น น่าจะลิ้น
ลิ้น
คุณชอบลงลิ้นไหม
ไม่คุณมาพูดเลยช่องผมช่อง
ไม่ก็ถามว่าคุณชอบลงลิ้นไหม
อันนี้ลงได้
ก็ลงไง
ก็ลงได้ผมลอกลงหอยมากกว่าผมลงหอยไปแล้ว
ชอบลงไงนะ ลงหอยมากกว่า
ลงหอยไปแล้วบุฟเฟ่นี้มันดีป่ะดีแบบถ้าเกิดอย่างนี้นะถ้ากูรู้นะว่าร้านมีบุฟเฟ่ด้วยนะกูไม่กินซูชิหรอกกินเนื้อนับจานดีกว่า
เออ อ่า
กินเนื้อนับจาน
แพ้กูแน่ ดีจัดทุกคน
แป๊บเดียวพอเนี่ยเนื้อเขาปิ้งกันแป๊บเดียว
ใช่ไม่ต้องวิ่งนานหรอก
คุณลองชิมเนื้อดูก่อนลองชิมเนื้อดูก่อนว่ามันละลายหรือเปล่าลองเอาแบบไม่ต้องจิ้มเลย
เนื้อละลาย
จริงแบบ
มีรสชาติอยู่แล้ว
อู้มันเยิ้มมันเยิ้ม โว้ ตาย
ดีไหม
โอ้ดีจัดแข่งนี้ไม่แพ้หรอก
ไม่แพ้เหรอ
ถ้าเกิดมีตัวนี้ไม่แพ้ลิ้น
อ่า
แต่เนื้อนิ่มจริงใครสนใจนะทุกคน
ดูมันดูมัน
กดดูมันเยอะเลยตัดสามารถดูได้เลยนะครับมีหลายราคาเริ่มต้นที่500
589ป่ะ
589 ก็เริ่มต้นที่500ไง
589
ก็ถูกไง
ก็พูดถูกไหมล่ะเริ่มต้นที่500จบไม่เกิน 1,200 โอ้
คุณลองนี้คุณลองนี้คุณลองนี้
ไม่กินไข่
เฮ้ยคุณลองดู
ไม่เอา
คุณลองดูคำนึงอย่างงอแงดิเฮ้ยลองชิมดูก่อนนะไม่มีความคาวเลยนี่เป็นไข่ญี่ปุ่นนะ
เนาะ
อันนี้คือจิ้มได้เลยป่ะครับ
จิ้มได้เลยไข่ญี่ปุ่น
เออ
มันไม่คาวที่นี่มันของดี
ดูดีว่ะ ดีว่ะ
เออ
โอเค ไอ้ตามึงไม่ลงไม่ดูไม่เลยเนี่ย
อ่ะพี่ก็จะ
โอเคทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ลองกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์และอย่าลืมร้านอาหารดีๆแบบนี้ครับต้องมาลองครับ
In the middle by อะไรนะ
ไคเซ็น
ไคเซน
ไข่เซน
เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวเขาด่าชื่อร้าน
In the middle by ไข่เซน
มีหลายสาขา
ครับ
ดูได้ในที่เพจเลย
ในเพจที่เพจเลย
เดี๋ยวผมฝากไว้ให้นะราคาคุ้มจริงครับต้องมาลอง